จริงๆก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะ ดำน้ำเข้าไปอยู่ น้องๆทั้งสิบสามคนนะครับ มีการวางแผนที่ตรงหน้าปากถ้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยที่มีทีมจากแพทย์ จาก แพทย์ทหารแล้วก็จากสาธารณสุข มาร่วมกันวางแผน ว่าน้องก็ไปติดถ้ำเป็นระยะเวลา ตั้งแต่เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วตอนนั้นวางแผนตั้งแต่ที่ผ่านมาระยะเวลาผ่านไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดภาวะอะไรได้บ้าง ก็ทุกคนก็มา brainstorm กันว่า หนึ่งก็คือว่าต้อง ขาดพลังงานเพราะว่าไม่ได้กินอะไรมา
ค่ะ
คืออันนี้ก็คือวางก็คือแบบตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าแบบไม่น่าจะมีอาหารเข้าไป ครับ ก็เราจะเอาอะไรไปเพื่อจะชดเชยตรงจุดนี้ได้บ้างนะครับเพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลเลือดต่ำไม่ให้เกิดเขาเกิดภาวะขาดพลังงาน
ค่ะ
แล้วไม่ได้กินอะไรมาสิบวันเป็นระยะเวลาหลายวัน กระเพาะลำไส้ยังไม่ได้ทำงาน จะต้องใช้อะไรเข้าไป ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอย่างแรกก็ต้องเอาเป็นพวก อาหารที่ให้พลังงานแล้วเป็นไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องคือ ใช้กินง่ายแล้วก็
ค่ะ
ดูดซึมเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ก็ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ว่าเอา power gel มานะครับ
อืม
นี่ก็คือที่ brainstorm กันในครั้งแรกต่อมาก็คือว่าแล้วเข้าไปอยู่อย่างนี้จะเกิด จะเกิดภาวะติดเชื้อหรืออะไรขึ้นมาได้หรือเปล่า เพราะว่าในถ้ำเราไม่รู้ว่าจะมีเชื้อโรคอะไร ก็ได้นำพวกยาปฏิชีวนะนะครับ สำหรับการฆ่าเชื้อ ก็ได้นำเป็นเขาเรียกว่า broad spectrum ก็คือยาที่ฆ่าเชื้อได้ใน ได้ครอบคลุมนะครับเข้าไป สามก็คือว่าถ้ามีบาดแผลเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการนำพวกยาฆ่าเชื้อยาทำแผลเข้าไปดูแลต่างๆนะรวมถึงว่าถ้าเกิด ข้างในอากาศหนาวเนี่ยอาจจะมีภาวะอุณหภูมิต่ำได้ต้องเตรียมผ้าห่มฟอยล์ไว้ แล้วก็เรื่องที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดมีสภาวะแบบ เข้าไปแล้วเกิดเจ็บป่วยถึงขั้นที่ว่าความดันตกเนี่ยเราจะต้อง เตรียมอะไรเข้าไปชดเชยให้สารน้ำชดเชยอะไรเข้าไปนะครับก็จะเตรียมอุปกรณ์อะไรเข้าไป
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เตรียมก่อนที่จะดำน้ำเข้าไปถ้ำ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปคุณหมอรู้สึกยังไงคิดยังไงบ้างว่าเอ๊ะน้องๆจะเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของคุณหมอวินาทีแรกรู้สึกยังไงคะ
คือตอนแรกเนี่ยก็ ในในใจก็คิดว่าน้องๆคือเราก็คอยลุ้นอยู่นะครับอยากให้ทุกคนปลอดภัย
ค่ะ
นะครับจะทำให้ ถ้าทุกคนปลอดภัยเนี่ยเราก็เวลาเข้าเข้าไปดูแลหรือว่าเจ็บป่วยอะไรเล็กน้อยมันก็จะ มันก็จะค่อนข้างที่จะสบายใจหน่อยใช้ช่วยเหลือครับ
ช่วยเหลือได้ง่ายค่ะ ค่ะ
ก็ เราเชื่อว่าทุกคนคุณหมอทุกคนข้างนอกก็รู้วันแต่ว่าสถานการณ์ที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือแผนที่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ครับก็เลยเตรียมอุปกรณ์ตามนั้นเข้าไป
อ่าหลังจากเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำเข้าไปในถ้ำใช้เวลาดำเข้าไปตอนนั้นประมาณนานแค่ไหนคุณหมอจำได้ไหมคะ
โอ้หนักมากเลยครับตอนนั้นผมดำจากโถงสามเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับน้องหน่วยซิลสองคนนะครับก็คือช่วยกันแยกอุปกรณ์เข้าไป
ค่ะ
ทั้ง power gel ทั้งโฟมฟอยล์แล้วก็ถุงใส่อุปกรณ์พยาบาลนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมงครับ เพราะว่า ตอนนั้นน้ำเนี่ยค่อนข้างวิกฤตอยู่
ค่ะ
แล้วก็กระแสน้ำก็ค่อนข้างแรงครับ แล้วเราก็จะมีดำเข้าไปแล้วก็มีพักเป็นระยะระยะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ อ่า
สี่เกือบห้าชั่วโมงครับ
ค่ะพอดำไปแล้วไปเถอะเจอน้องๆความรู้สึกแรกที่เจอเห็นน้องๆรู้สึกยังไงคะ
คือรู้สึกแบบโล่งใจมากครับเพราะว่า
<laughs>
น้องๆทุกคนอยู่ในสภาพ
น้องๆยิ้มให้เลยไหมคะ
เพราะตอนแรกที่เราไปประเมินเนี่ยเราต้องประเมินสติสัมปชัญญะดูว่าทุกคนรู้ตัวดีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารู้ตัวดีเนี่ยแสดงว่าโอเคในระดับหนึ่งได้
อ่า
ไม่มีใครแบบมีอาการที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ความรู้สึกตัวน้อยลงอะไรครับทุกคนพูดคุยถามตอบรู้เรื่องอันนี้ทำให้เราสบายใจมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เข้าไป เหมือนพูดคุยดูแต่ละคนดูทำแผลอะไรนะครับเพราะว่าจะมีแผลถลอกกันคนละเล็กๆน้อยๆเลยครับจากการที่เขาเดินมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปสอบถามพูดคุยแล้วก็จะมีน้องที่ตามภาพข่าวน้องหน่วยซิลที่เป็นไงบ้างชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยทุกคนแนะนำตัวได้ถูกต้องนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
คือมีสติสัมปชัญญะดีมากนะครับอันนี้ก็คือแสดงว่าโอเคครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณหมอก็ใช้เวลาอยู่กับน้องๆคุณหมอมีวิธียังไงในการช่วยเยียวยาจิตใจน้องๆให้กำลังใจเด็กๆยังไงบ้างคะ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยครับเราก็จะพูดคุยเรื่องทั่วๆไปก่อนเพื่อประเมินสภาพจิตใจว่าแต่ละคนมีภาวะกดดันหรือว่ามีภาวะ ซึมเศร้าวิตกกังวลอะไรไหม เราก็จะพูดคุยถามเรื่องทั่วไปนะครับว่าเอ๊ะปกติที่ แม่สายมีอาหารแบบ ในเมนูที่แบบแปลกๆแนะนำบ้าง
เมนูไหนอร่อย <laughs> ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเอออะไรนะอ่อมอ่อมงูเหรอ
เมนูอะไรนะคะ
อ่อมงูเมนูอ่อมงูฮะอ่อมงู
อ่อมงู ค่ะ
ก็จนจนถึงห้าปีแล้วก็ยังไม่ได้กินนะครับ
<laughs> โค้ชต้องพาคุณหมอไปทานแล้วนะคะ
แล้วก็ก็คือเราก็จะพูดคุยกันหลายๆเรื่องทีนี้ไม่ได้มีผมคนเดียวจะมีน้องทีมซิลอยู่ด้วยกัน
อ่า
รวมแล้วสิบคนนะครับเป็นเป็นพี่
ค่ะ
พี่ๆในนั้นนะครับคอยที่จะดูแลผลัดเปลี่ยน
ค่ะ
ในการเขาเรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ช่วยกันได้นะครับ
ค่ะ